เรื่องช็อกวงการสงฆ์เช็คบิลพระอาจารย์คมโดนสั่งสอบทรัพย์สินวัดแอบย่องสึกเงียบหายตัวติดต่อไม่ได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรข่าวสด RECAP สรุปจบในสามนาทีจะเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่ในวงการสงฆ์เลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะพระอาจารย์คมถือเป็นพระป่าดาวรุ่งของฝ่ายธรรมยุทธ์ที่มีชื่อเสียงอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่จู่ๆกลับมีข่าวสึกเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งพระรูปนี้ก็คือพระอาจารย์คมหรือพระวชิรญาณโกศล พระหนุ่มสายวิปัสสนากรรมฐานชื่อดัง ตามประวัติคือสนใจธรรมะสายหลวงตามหาบัวมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม และตามประวัติที่มีการเผยแพร่ พระอาจารย์คมอภิวโรหรือชื่อเดิมนายคมคงแก้ว เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนวัดบวรนิเวศ ก่อนจะเข้าเรียนที่คณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แต่เรียนที่นี่ได้เพียงแค่สองปี แล้วตัดสินใจลาออกไปบวชเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่วัดป่าพระธาตุเขาน้อยจังหวัดราชบุรี ต่อมาไปศึกษาอยู่ที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่อำเภอวังน้อยจังหวัดอยุธยา ก่อนที่จะเดินทางมาที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา โดยอาจารย์คมต้องการมาหาที่สงบในการปฏิบัติธรรม สุดท้ายจึงมาตั้งสำนักสงฆ์ธรรมคีรีที่อำเภอปากช่องค่ะ ต่อมาจึงเริ่มมีลูกศิษย์ศรัทธาในคำสอนและการปฏิบัติของท่าน จึงร่วมบริจาคทรัพย์สินเพื่อสร้างวัดป่าธรรมคีรี โดยพระอาจารย์คมถือเป็นประธานสงฆ์ของวัดนี้ ก็เริ่มมีชื่อเสียงและลูกศิษย์ลูกหามากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมกลับมีกระแสข่าวเผยแพร่คำสั่งเจ้าคณะตำบลปากช่อง แต่งตั้งให้พระราชวชิราลังการ เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาดำรงตำแหน่งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรี ภายหลังพระสี่รูปที่รวมถึงพระอาจารย์คมออกจากวัดป่าธรรมคีรีไปโดยไม่ทราบสาเหตุและติดต่อไม่ได้ เมื่อพระราชวชิราลังการดำรงตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรี ก็ได้ลงนามในคำสั่งตั้งคณะกรรมการสำรวจทรัพย์สินของวัดป่าธรรมคีรีทันที โดยมีการให้เหตุผลว่าการสำรวจทรัพย์สินของวัดก็เพื่อเป็นการสำรวจข้อมูลไว้ให้สำหรับการแต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่ ทั้งยังเพื่อเป็นการป้องกันการโยกย้ายทรัพย์สินของวัดอีกด้วย ขณะที่พระอาจารย์คมมีข่าวว่าอยู่ระหว่างรับกิจนิมนต์เข้ามาในกรุงเทพ และได้ถูกขอให้ลาสิกขาแล้ว โดยได้มีการทำพิธีสึกที่วัดในกรุงเทพก่อนที่จะหายตัวไปในทันที นั่นหมายความว่าตอนนี้อาจารย์คมที่สึกไปแล้วหายตัวไปและติดต่อไม่ได้ ซึ่งทางเพจ Facebook ของทางวัด ซึ่งเป็นช่องทางติดต่อสื่อสารกับญาติโยมก็ได้ปลิวไปแล้วด้วยเช่นกันค่ะ ล่าสุดทางมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหรือมจรยังได้ออกมาชี้แจงนะคะว่าที่มีการเผยแพร่ประวัติอาจารย์คมว่าจบมาจากมจรนั้น ทางมจรได้ไปเช็คดูแล้วปรากฏว่าอาจารย์คมไม่ได้จบการศึกษาจากที่นี่แต่อย่างใดค่ะ สรุปแล้วตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะคะว่านายคมอยู่ที่ไหน แต่ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็บอกว่าเรื่องอาจารย์คมสึกยังไม่มีเรื่องทุจริตน่าจะเป็นการสมัครใจสึกเองมากกว่าค่ะ ส่วนการตั้งกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินของวัดเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วทุกวัดค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาต่อไป ยังไงเราก็คงต้องรออดีตพระอาจารย์คมออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ข่าวสด RECAP สรุปจบในสามนาทีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ